คลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อให้พี่น้องตระกูลรีนะฮะและเพื่อนๆได้ชมกัน เป็นคลิปทัวร์แม่กลองนะฮะจังหวัดสมุทรสงครามที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการนำเอาภาพนิ่งมาใส่เอฟเฟกต์เพื่อประกอบการบรรยายเหตุการณ์ในการไปทัวร์ครั้งนี้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมและรับฟังกันครับ เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 นะฮะรถตู้ก็มุ่งหน้าพาพวกเราพี่น้องตระกูลลีไปรับประทานอาหารเที่ยงกันที่ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะครับอยู่ติดแม่น้ำแม่กลอง มีชื่อว่า ร้านริมน้ำ บรรยากาศร้านนี้นะฮะดีมากเลยครับโดยจุดนั่งกินสามารถชมธรรมชาติของแม่น้ำแม่กลองนะฮะและการทำประมงเลี้ยงปลากระชังของชาวบ้านบริเวณริมฝั่ง ซึ่งพวกเราก็สั่งเมนูขึ้นชื่อของที่นี่มากินกัน โดยส่วนใหญ่จะเป็นเมนูอาหารทะเล ที่มีชื่อเสียงของที่นี่ก็คือ ปลาทูแม่กลอง ที่เอามาทอดแล้วก็เอามาฉู่ฉี่และอีกหลายๆเมนูจากปลาทูแม่กลองอันเลื่องชื่อ โดยมีเมนูแนะนำจากทางร้านนะครับและเป็นของกินหายากนั่นก็คือเมนูตับปลาทูผัดฉ่า ซึ่งตับปลาทูนะครับผัดฉ่าแค่1จานอาจจะต้องใช้ปลาทูหลายร้อยตัว เนื่องจากตับปลาทูมีขนาดที่เล็กมาก โดยอาหารทางภาคกลางนะฮะรสชาติค่อนข้างไม่จัดจ้านเหมือนอาหารทางปากใต้นะฮะแต่ก็ถือว่าพอจะรับประทานได้ หลังจากอิ่มหนำสำราญนะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บภาพแห่งความทรงจำกันเสร็จ พวกเราก็เดินทางต่อไปเที่ยวกันที่ตำบลบางนกแขวกนะฮะอยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อเยี่ยมชมและย้อนอดีตไปในวัยเด็กนะฮะที่อาเจ้ซกเตียง และเฮียใจลิ้มเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ สถานที่แห่งนี้ก็คือ
โรงเรียนดรุณานุเคราะห์
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ภายในโบสถ์คริสต์นะฮะที่มีชื่อเรียกว่าอาสนวิหารแม่พระบังเกิด ในสมัยวัยเด็กชั้นประถมนะครับ อาม่าขายงและอากงหงือซีนะฮะก็ได้ส่งเฮียใจลิ้มและอาเจ้ซกเตียงเข้าศึกษาที่นี่ในชั้นประถมต้น ที่โรงเรียนแห่งนี้นะฮะก่อนที่จะย้ายภูมิลำเนาและอพยพมาเรียนต่อที่จังหวัดยะลา การได้ย้อนกลับมาเยือนโรงเรียนเก่าในวัยเด็กอีกครั้งที่บางนกแขวกในครั้งนี้เวลาก็ได้ล่วงเลยไปเกือบ50 ปีนะฮะ แต่ความทรงจำในอดีตในวัยเด็กที่นี่ก็ยังไม่ลืมเลือนไปแม้แต่น้อย พวกเราก็ได้เข้าไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์ของอาสนวิหารแม่พระบังเกิด ซึ่งโบสถ์นี้นะครับอยู่ติดกับโรงเรียนที่เฮียใจลิ้มและอาเจ้ซกเตียงเคยร่ำเรียน โดยมีคุณครูใจดีของที่นี่นะฮะมาบริการเปิดโบสถ์ให้พวกเราเข้าไปสักการะบูชาทำบุญและก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก โบสถ์อาสนวิหารแม่พระบังเกิดแห่งบางนกแขวกแห่งนี้ ด้านหลังตั้งอยู่ติดแม่น้ำแม่กลอง ที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และภายในโบสถ์ ก็เป็นศิลปกรรมทางยุโรป ที่ตกแต่งได้วิจิตรอลังการน่าศรัทธาและเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง หลังจากได้เก็บภาพความสวยงามและน่าศรัทธาของโบสถ์แห่งนี้จนหนำใจแล้ว พวกเราก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันทำบุญให้กับทางศาสนสถานแห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว โดยมีคุณครูสาวใจดีท่านที่อำนวยความสะดวกให้พวกเราเข้าชมอาสนวิหารแห่งนี้เป็นผู้รับปัจจัยไป หลังจากนั้นคุณครูสาวท่านดังกล่าวนะฮะซึ่งพวกผมจำชื่อแกไม่ได้ก็ได้อาสาพาพวกเราไปเยี่ยมถิ่นฐานอาศัยเก่าของอาม่าขายงและก็อากงหงือซีนะฮะและลูกๆบางคนที่เกิดที่นี่ ซึ่งในอดีต ที่คนเก่าแก่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของพวกเรานะฮะเคยอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนที่จะอพยพไปอยู่ที่จังหวัดยะลา ถิ่นเก่าที่ผมเล่ามานี้ก็คือ แม่กลองอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งการมาเยือนในครั้งนี้นะฮะ ก็เพื่อต้องการไปย้อนอดีตของที่นี่กลับมาสู่ปัจจุบันอีกครั้ง หลังจากที่ได้อพยพมาใช้ชีวิตอยู่ทางใต้นั่นก็คือจังหวัดยะลานะฮะซึ่งผ่านพ้นมานานแสนนานแล้ว พวกเรานะฮะมีความตั้งใจที่อยากจะไปดูบ้านหลังเก่า ที่อยู่ติดแม่น้ำแม่กลองที่อาม่าขายงเคยใช้อยู่อาศัยในอดีตว่าจะมีสภาพเป็นเช่นใดในปัจจุบัน แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าบ้านหลังเก่าที่ติดแม่น้ำแม่กลองนะฮะที่อาม่าขายงเคยใช้อาศัยได้ถูกรื้อถอดนะฮะและสร้างใหม่โดยชาวบ้านผู้มีฐานะของที่นี่ไปแล้ว แต่ว่าบ้านช่องบริเวณใกล้เคียง บางหลังก็ยังคงสภาพเค้าโครงเดิมๆให้เห็นอยู่บ้าง ซึ่งบ้านเก่าที่ยังคงเหลือในเวลานี้นะฮะก็มีสภาพที่ไม่แตกต่างไปจากบ้านที่อาม่าขายงเคยใช้อาศัยในอดีต โดยบ้านเหล่านี้นะครับยังคงมีประตูหน้าบ้านนะฮะเป็นแผ่นไม้หุ้มด้วยสังกะสีแล้วก็ใช้ไม้ค้ำยันในการเปิดและปิด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนจังหวัดอื่นๆของประเทศไทย เพื่อนๆสามารถดูภาพเหล่านี้ได้นะฮะจากคลิปที่ผมประกอบเล่าเรื่อง โดยหน้าบ้านทุกๆหลังนะฮะจะหันหน้าไปทางแม่น้ำแม่กลองนะฮะ เปิดประตูหน้าบ้านก็มาเจอแม่น้ำแม่กลองตรงหน้าเลยครับ และมีทางเดินคอนกรีตเล็กๆนะฮะ เชื่อมต่อเนื่องหน้าบ้านไปเป็นวงกลมนะฮะรัศมีความไกลหลายกิโลเมตรนะฮะก็จะกลับมายังจุดเดิม ซึ่งพวกเรานะมีความตั้งใจ อยากจะไปเยี่ยมคนเก่าแก่ของที่นี่นะฮะจึงหลงเดินตามอาเจ้ซกเตียงวนเวียนเป็นวงกลมเลียบแม่น้ำแม่กลองไปเรื่อยๆหลงทางไปหลายกิโลเมตรเลยครับ จนเจ้จงจิตและเจ้ซกเข่งนะฮะต้องยอมถอดใจนั่งพักระหว่างทางตลอดเป็นจุดๆนะฮะเพราะขาเดี้ยงครับ แต่ในความโชคร้ายนะฮะก็จะตามมาด้วยความโชคดีเสมอ เมื่อคุณครูที่อยู่ที่อาสนวิหารแม่พระบังเกิดนะฮะ ได้อาสาพาพวกเราไปพบกับลูกหลานของคนที่เคยอยู่ที่บางนกแขวกแห่งนี้ ซึ่งในสมัยวัยเด็กนะครับบุคคลที่ผมจะกล่าวถึงต่อไปนี้ ก็เคยร่วมเรียนและเป็นเพื่อนเล่นกับอาเจ้ซกเตียง ซึ่งเขาคนนั้นนะฮะก็คือเฮียบักเสงครับ ซึ่งเป็นเพื่อนในวัยเด็กของอาเจ้ซกเตียง และปัจจุบันนะฮะเขาคนนี้นะฮะก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่บางนกแขวกนะฮะและเป็นสท.ของที่นี่ถึง4สมัยนะฮะจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ เฮียบักเสงนะฮะจำเรื่องราวในวัยเด็กได้หมดเลยครับ และยังจำชื่ออาเจ้ซกเตียงได้แม่นยำ แม้ว่าเวลาจะผ่านล่วงเลยมาเกือบ60ปี ทั้งเฮียบักเสงและอาเจ้ซกเตียงนะฮะต่างคนต่างปลื้มปิตินะฮะจนน้ำตาซึม ที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในวัยนี้ โดยต่างคนต่างคุยถามสารทุกข์สุขดิบกัน โดยไม่คาด คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งครับ นี่ก็คือมิตรภาพเก่าแก่ที่แน่นแฟ้นนะฮะว่าคนบ้านเดียวกันยังคงคิดถึงกันอยู่เสมอนะฮะและยังคิดถึงอดีตในวัยเด็กไม่เคยลืมเลือนเลยครับ หลังจากนั้นนะฮะเฮียบักเสง ก็อาสาพาพวกเราไปพบปะพูดคุยกับคนเก่าแก่ของที่นี่ก็คือบางนกแขวกครับ ก่อนที่พวกเราจะร่ำลาและออกเดินทางออกจากตำบลบางนกแขวกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ระหว่างเส้นทางเดินทางกลับนะฮะและเป็นเส้นทางผ่าน พวกเราก็ได้แวะไหว้พระกันที่วัดเจริญสุขารามวรวิหารนะฮะแห่งตำบลบางนกแขวกอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งวัดที่นี่นะฮะก็มีเอกลักษณ์ความสวยงามน่าเลื่อมใสนะฮะรูปแบบศิลปะวัดแห่งนี้นะฮะมีความโดดเด่นต่างจากวัดทางภาคใต้ที่พวกเราเคยเห็น แต่ละครอบครัวที่ร่วมทริปนี้มานะฮะจึงได้ขอพรและกราบไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต และก็ทำบุญกันตามศรัทธา หลังจากนั้นพวกเราก็ออกเดินทางต่อไปอย่างวัดบางกุ้งนะฮะหรือค่ายบางกุ้ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะฮะโดยวัดนี้อยู่ที่ตำบลบางกุ้งอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งวัดแห่งนี้นะฮะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระพุทธรูปสีทอง ที่มีรากของต้นไทรขึ้นปกคลุม ดูแล้วแปลกตาน่าเลื่อมใสดีครับ บริเวณวัดโดยรอบนะฮะอาจจะก่อสร้างเป็นรูปค่ายสมัยโบราณ และประดับประดาไปด้วยรูปปั้นสัตว์ ที่ใช้ออกศึกในสมัยโบราณ มีทั้งรูปปั้นช้างศึกม้าศึกและก็ปืนใหญ่รบมากมาย สิ่งสะดุดตาอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีรูปปั้นไก่ชนนะฮะจำนวนมากมายตั้งเรียงรายกันเป็นจำนวน เยอะเลยครับมีทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่ ผมเดาเอาว่าน่าจะเป็นการนำรูปปั้นไก่ชนนะฮะมาแก้บนนะฮะแบบทางวัดไอ้ไข่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชทางภาคใต้ของเราครับ หลังจากที่พวกเราได้ไหว้พระแล้วก็ขอพรกันที่วัดบางกุ้งกันเสร็จแล้วนะครับเวลาก็ล่วงเลยมาประมาณ 5 โมงเย็นนะฮะจึงเดินทางโดยรถตู้กลับเข้าที่พัก ซึ่งทางเด็กๆนะฮะที่เป็นลูกหลานนะฮะทั้งน้องหมิวแล้วก็เฮียแบงค์นะฮะ ก็ได้สำรวจสถานที่พักผ่าน Google ไว้เรียบร้อยแล้ว จึงใช้วิธี Walk in เข้าพักโดยตรงนะฮะโดยไม่ได้สำรองที่พักจองไว้ล่วงหน้าที่พักของพวกเราในคืนนั้นนะฮะปักหมุดไปที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามโดยที่พักที่พวกเราไปพักกันนี้นะฮะมีชื่อว่าธนิชาเฮลตี้รีสอร์ท ที่พักมีลักษณะเป็นรีสอร์ทห้องพักติดแอร์2ชั้นนะครับ แต่พวกเราเลือกพักกันชั้นล่างโดยมีห้องติดๆกัน บรรยากาศที่พักที่นี่ร่มรื่นมากเลยครับ มีทั้งความโมเดิร์นนะฮะมีบ่อเลี้ยงปลาคราฟนะฮะอยู่ตรงหน้าห้องแล้วก็ประดับประดาไปด้วยต้นไม้ตกแต่งสวนสวยงามมากเลยครับ บรรยากาศที่นี่นะฮะเงียบสงบนะฮะเนื่องจากว่าอยู่บริเวณชานเมืองของอำเภออัมพวานะฮะซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆที่อยู่ห่างจากตัวจังหวัดหลายกิโลเมตร สิ่งสะดุดตาของรีสอร์ทแห่งนี้นะฮะก็คือ ด้านหน้าของตัวรีสอร์ทนะฮะจะหันหน้าเข้าหาแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งทำให้เราสามารถมองเห็นวิถีชีวิตนะฮะความเป็นอยู่ของคนที่นี่ทั้งสองฝั่งคลอง และมีสะพานโค้งข้ามคลองนะฮะไปยังอีกฝั่งฟาก ซึ่งเป็นจุดเช็คอินสำหรับถ่ายรูปที่สวยงาม หากเข้าพักแบบรวมค่าอาหารเช้าทางรีสอร์ทจะมีห้องอาหารที่อยู่ในตัวรีสอร์ทนะฮะ แต่สามารถนั่งกินอาหารแล้วก็มองไปเห็นวิวลำธารลำคลองได้ชัดเจนนะฮะซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากที่ปักใต้ของบ้านเรา โดยวิถีชีวิตนะฮะของชาวบ้านที่นี่นะฮะในสมัยโบราณ จะอาศัยลำคลองนะฮะที่ต่อเนื่องมาจากแม่น้ำแม่กลอง ใช้ในการสัญจรและการค้าขาย การมาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้นะฮะก็จะได้ภาพมุมมองและบรรยากาศย้อนกลับไปถึงในอดีตได้เลยครับ ยามเช้าประมาณตี 5กว่าๆนะฮะก็จะมีพระภิกษุนะฮะพายเรือมาบิณฑบาตบริเวณคลองแห่งนี้ด้วยครับ ซึ่งทางรีสอร์ทนะฮะ ก็มีบริการจัดชุดอาหารสำหรับใส่บาตรให้พวกเราด้วย โดยเก็บเงินไม่แพงมากนะครับทำให้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการไปหาอาหารหวานคาวมาใส่บาตรด้วยตนเอง ถือว่าสะดวกมากขึ้น ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะฮะพวกเราก็ตื่นกันมาแต่เช้าตรู่นะฮะเพื่อทำบุญใส่บาตรให้พระภิกษุนะฮะณริมคลองหน้ารีสอร์ทแห่งนี้ โดยต่างคนต่างรู้สึกเบิกบานใจนะฮะอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยครับ ก่อนที่พวกเราจะเข้าพักผ่อนจากการเดินทางไกลอันเหน็ดเหนื่อยในเย็นนั้นนะฮะเวลาประมาณ 6:30 นนะฮะท้องก็เริ่มร้องครับ พวกเราก็ไม่ได้ใช้บริการการกินอาหารของทางโรงแรมรีสอร์ทที่พักครับ แต่ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ ไปนั่งกินอาหารเย็นกันที่ร้านหรูๆนะฮะมีบรรยากาศแบบธรรมชาตินะฮะของอำเภออัมพวา ซึ่งร้านดังนะฮะแล้วก็มีชื่อเสียงของที่นี่ ที่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะฮะจะต้องเดินทางไปกินก็คือร้านอาหารดำเนินพวานะฮะอยู่ที่เขตอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม โดยร้านนี้นะฮะมีลักษณะเป็นสวนอาหารที่ร่มรื่นนะฮะเต็มไปด้วยต้นไม้ตั้งแต่ปากทางเข้าร้านเลยครับ และก็มีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปมากมายนะฮะหลายจุดฮะซึ่งสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับ เช่นจุดถ่ายรูปบนถนนนะฮะที่ทำเป็นซุ้มไม้เลื้อยลักษณะคล้ายๆดอกพวงครามจำลอง จุดสำหรับนั่งรับประทานอาหารของร้านนี้นะฮะมีให้เลือกกัน2โซน คือโซน indoor ภายในตัวอาคารหลังคาโมเดิร์นติดแอร์นะฮะที่มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มให้บริการ และอีกโซนหนึ่งก็คือโซน outdoor นะฮะ ซึ่งเป็นพื้นที่ลานโล่งติดลำคลองนะฮะบรรยากาศโล่งๆสบายๆนะฮะลมพัดมาเย็นๆคณะของพวกเรานะฮะจึงเลือกโซนกินอาหารแบบ outdoor นะฮะบนลานกว้างๆนอกตัวอาคาร ระหว่างกินอาหารนะฮะจะได้ชมธรรมชาติของลำคลองไปด้วยนะฮะ จะได้เจริญอาหารมากขึ้นครับ โดยลาน outdoor นั่งรับประทานอาหารนะฮะมีบริการเพลงโฟล์กซองเก่าๆนะฮะซึ่งเป็นเพลงดังในอดีตมาเล่นขับกล่อมให้พวกเราฟังด้วยครับ ผมบอกได้เลยครับว่าบรรยากาศร้านนี้นะฮะเป็นใจจริงๆเลยครับ นั่งกินไปชมธรรมชาติริมคลองไปมีความสุขมากเลยครับ และยามค่ำคืนของที่นี่นะครับอาจจะมีบริการเรือหางยาวจากทางร้านอาหารนะฮะเพื่อพาไปชมฝูงหิ่งห้อยนะฮะซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากในบริเวณนี้ แต่บริการพาไปชมฝูงหิ่งห้อยของอัมพวานะฮะต้องเสียค่าใช้จ่ายต่างหากนะครับไม่ใช่เป็นการบริการฟรีครับ ซึ่งยามค่ำคืนนะฮะก็จะมีฝูงหิ่งห้อยนะฮะนับหมื่นๆตัวนะครับก็จะออกมาบินส่องแสงระยิบระยับนะฮะบริเวณต้นลำพูที่ขึ้นอยู่ริมคลอง ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยครับ มีนักท่องเที่ยวนะฮะ พยายามดั้นด้นมาจากแดนไกลนะฮะเพื่อมาชมฝูงหิ่งห้อยที่นี่นะฮะ มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะฮะมาเยือนที่นี่เป็นจำนวนมากๆนะฮะในทุกๆปีเลยครับ ร้านอาหารดำเนินภาวานะฮะนอกจากจะขึ้นชื่อด้านอาหารและบรรยากาศแล้ว ที่นี่นะฮะก็ยังมีรีสอร์ท แล้วก็โรงแรมหรูนะฮะให้นักท่องเที่ยวสามารถมาพักได้ด้วยครับ ถือว่าครบวงจรนะฮะในการประกอบธุรกิจให้บริการนะฮะมีทั้งเรื่องอาหารและที่พักครบเลยครับ หลังจากอิ่มหนำสำราญกับมื้ออาหารเย็นที่ร้านดำเนินภาวาพวกเราก็ออกมาถ่ายรูปเช็คอินนะฮะบริเวณด้านหน้าของร้านและริมคลองจนหนำใจ เมื่อหนังท้องตึงนะฮะหนังตาก็เริ่มหย่อนครับ จึงเดินทางกลับที่พักเพื่อพักผ่อนที่ธนิชารีสอร์ทอัมพวา สำหรับค่ำคืนนี้นะฮะถือว่าเป็นการจบทริปการมาเยือนจังหวัดสมุทรสงครามแบบมีความสุขกันทั่วหน้าครับ แล้วก็สมกับความตั้งใจนะฮะในการได้กลับมาย้อนอดีตการเวลามาเยือนนะที่จังหวัดที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรานะฮะเคยอาศัยอยู่ที่นี่ครับ ท้ายคลิปนี้นะฮะต้องขอขอบคุณพี่น้องตระกูลลี้นะฮะที่ร่วมเดินทางไปด้วยในครั้งนี้นะฮะและก็เพื่อนๆที่ได้รับชมคลิปนี้ทุกท่านครับ ไว้คลิปในทริปหน้านะฮะจะเป็นที่ไหนนะฮะ ค่อยเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ